วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ test 1,000 กิโลเมตร Challenge กับ Mini Cooper SE นะครับ ทุกวันนี้นะ ตอนผม test 1,000 กิโลเมตรใช้เวลาสัก 10 ชั่วโมงบางทีก็เร็วกว่า 10 ชั่วโมง แต่ว่าคันนี้นะครับ ผมได้คำนวณแล้วมันจะเป็น 11 ชั่วโมงกับ 10 นาทีอู้ช้ากว่า Tesla ช้ากว่าแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับนอกจากอาจจะรถจีนบางคันไม่ค่อยเร็วนะครับ แล้วผมก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็น 11 ชั่วโมงไหมครับ แล้วก็คันนี้มันก็ มันอาจจะไม่ใช่เป็นroad trip car ที่คุณอยากจะเดินทางไกลนะครับ มันอาจจะเป็นแถวเมืองหรือว่า ไม่รู้อะแบตเตอรี่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็น 54 กิโลวัตต์ hour เหมือนที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็โอเค เราก็กำลังจะชาร์จ ไม่รู้มันชาร์จไหมเมื่อกี้มันหยุดนะกำลังเตรียมตัวจะไปนะครับ เอาอ๋อปัญหาคือมันชาร์จถ้าเราไปถึงรถแล้วมันก็ unlock รถแล้วมันก็หยุดชาร์จ เฮ้ยทำไมมันอย่างนี้อ่ะขนาดผมไม่ปิดประตูนะ โอเคโอเคแต่ว่า plan นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มชาร์จนะ คือเราจะขับไปทางนี้นะ ขึ้นลงขึ้นลงนี่แหละกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะขับไปนี่ให้มันจบนะครับ เราจะอยู่ที่นอร์เวย์นะช่วงนี้นะครับแล้วผมก็ได้เอา car seat มาด้วยเพราะว่าเดี๋ยว4โมงนี่จะไปรับลูกนะที่อนุบาลนะครับ อันนี้เป็นCybex Anoris T2 นะครับ มี airbag อันนี้นะ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะใช้ Abedu Plan เราได้ connect กับOBD นะครับในรถนะแล้วมันก็ report ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วมันก็จะคำนวณได้นะว่า เราจะ ใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แล้วก็ Ability Plan ไหน work ที่เมืองไทยนะครับ สมมติว่าคุณจะเดินทางจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่ คุณก็แค่บอกว่าอยู่กรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วมันก็จะคำนวณเลยนะว่า มันจะใช้ไฟฟ้ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรจะไปชาร์จที่ไหนนะครับ แล้วก็ มันเป๊ะเลยนะถ้าคุณใช้พรีเมียมนะครับ มันก็จะใช้หลายอย่างมันจะดูพยากรณ์อากาศก็ใช้หลายฟีเจอร์ทำให้มันคำนวณเป๊ะกว่านี้นะครับ แล้วผมก็มีพรีเมียม โค้ดนะถ้าคุณอยากจะลอง 1 เดือนฟรีนะ คุณก็เข้าไปดูใน description ได้นะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับมันหนาวนะข้างนอกนะครับ-2 องศา โอเค-1ที่นี่นะครับ แล้วก็แถวบ้านนี่มันถนนลื่นนะ แต่ว่าที่นี่นี่มันไม่ลื่นเพราะว่าเขาได้เอาเกลือโรยที่นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะรถนี่มันคำนวณว่าเราจะไปถึงรุดเชิงแต่แล้วก็เหลือ 60% 59%แต่ว่ามันจะขับผ่านไป แล้วก็ยูเทิร์นแล้วก็ไปที่ <laughs> มันทำเหมือนรถจีนเลยนะครับ แต่ว่า Ability Plan นี้คำนวณมันเป็น 47%อันนี้คงจะ ดีกว่านะครับ ผมก็จะเชื่อ Ability Plan มากกว่านะครับ แล้วก็วันนี้นี่ก็วันธรรมดานะ ก็ไม่น่าจะมีรถเยอะนะ โอเคเราเพิ่งจะกลับรถนะครับที่ รุดเชิงเดี๋ยวแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปทางใต้นะ แล้วผมก็ navigate ไป Ionity นะ แล้วก็เนี่ยมันก็โชว์ว่า battery preconditioning ดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปในนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีเนี่ย preconditioning นะครับ แล้วก็เราใช้ไฟฟ้า 220 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร ผมเพิ่งจะลอง Ioniq 5 นะครับที่นอร์เวย์นะ โดยเฉพาะ Ioniq 5N นะครับ มันใช้ไฟฟ้าเยอะมากนะ เกิน 300 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะครับ คันนี้นี่ก็เป็น30%น้อยกว่านั้นนะครับ ก็แปลว่า เราไม่ต้องการแบตเตอรี่ใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้ามันใช้ไฟฟ้าน้อยอ่ะรถนะครับ ตอนนี้เรามาถึงดอนแล้วครับ ที่ชาร์จครั้งแรกนะครับ แล้วก็เรามาถึงนี่แล้วก็เหลือ 1%นะ <laughs> แบตเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ว่า เราอาจจะไม่ชาร์จที่นี่อีกแล้วนะใน challenge นี้เพราะว่า วันนี้นะเขาปิด charger ครึ่งเนี่ยนะ เพราะว่าเขากำลังจะสร้าง charger ใหม่ของCircle K แล้วก็เขาก็ปิดของ Ionity ไม่รู้ทำไมนะกำลังติดอะไรในกับไฟฟ้าอะไรที่โน่นมาครับ ก็แปลว่าเหลือแค่ครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นอีกสัก2-3ชั่วโมงนี่มันคงจะมีคนมาชาร์จเยอะขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อย จะมีที่ไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็รับอู้99 กิโลวัตต์ 100 กิโลวัตต์เป็น max นะครับ 406 โวลต์ 246 แอมป์อ่าฮะ โอเค ดีมากนะครับ อ่ะ แป๊บเดียว ตอนนี้ก็เป็น 80 กิโลวัตต์แต่นี่มันแปลกนะ ตอนเรา test ชาร์จนะเราเริ่มจาก 10%นะครับ เราก็ได้ 100 กิโลวัตต์จาก 10 ถึง 20%ก็แปลว่าแบตเตอรี่นี่มันชาร์จไม่ค่อยเร็วนะครับ หาตอนนี้เราได้แค่ 68 กิโลวัตต์ รถคันนี้นะมันมาปี 2024 ตอนนี้เกือบ 2025 นะครับ แล้วก็ <laughs> ชาร์จช้ามากนะครับ ถ้าเทียบกับรถคันอื่นนะสมัยนี้นะ โอเคแล้วมันเดี๋ยวเราจะไปที่รุดเชิงดอนนะครับ มันมีที่ชาร์จปัดโละอะไรที่โน่นนะครับ แล้วผมก็พยายามใช้ Ionity เพราะมันถูกสุดนะ โอเค อันนี้รถมันคำนวณเป็นเราจะไปถึงแล้วก็เหลือ 21%เนาะ ผมได้คำนวณว่ามันน่าจะเป็นสัก 5-10%นะครับ โอเค let's go 1ถึง53%ใช้เวลา 20 นาทีนะครับ โอ้ปะโท challenge นี่คงจะนานมากนะครับ เฮ้เราเพิ่งจะเริ่มขับนะครับ แล้วก็ battery preconditioning ก็เริ่มแล้วนะ หามันกำลังจะอุ่นแบตเตอรี่ หรือว่ามันกำลัง cool down แบตเตอรี่นะครับ ผมไม่เคยเห็นนะกับคันอื่นนะ คันอื่นเนี่ยมันจะเริ่มตอนเราใกล้จะถึงจอแต่นะไม่ใช่อีก 50 นาที <laughs> ก่อนจะไปถึงนะครับ โอเค แปลกนะ เออเราขับไปอีกสัก 5 นาที 10 นาทีครับ แล้วตอนนี้ preconditioning หยุด ก็แปลว่า preconditioning มันคงจะเป็น cool down battery นะครับ แล้วเดี๋ยวมันอาจจะเริ่ม heat up หรือว่าไม่รู้นะครับ แล้วนี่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 เราเดี๋ยวนะ หมอกอะไรนี่มันมาจากนี่นะครับ แล้วก็อาจจะ ใช่อาจจะมีลมพัดไปทางใต้นะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้อ๋อ หมอก ที่เยสเฮมันมาจากที่นี่มั้ง จากมิวสนี่มั้ง โอเค ที่ชาร์จครั้งที่ 2 แล้วก็ตอนนี้เราอยู่รุนเชิงนะครับ ชาร์จที่อายอนติแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะต้องทำอะไร ใช้เวลาทำอะไรดีอะรอให้รถมันชาร์จนะโอเค ผมจะให้ดูนะครับ ว่าเรามีcar seat อิซาเบลตอนนี้อายุ 2.5 ขวบนะครับ แล้วก็ที่นอร์เวย์นะครับ รัฐบาลเขาแนะนำให้เราใช้car seat ที่มันหันไปข้างหลังนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็กนะครับ แล้วก็ ถ้าจะหันไปข้างหน้าเขาก็แนะนำว่าน่าจะรอถึงสัก 4-6 ขวบนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้อันนี้ที่มันหันไปข้างหน้า แล้วทำไม <laughs> เพราะว่าอันนี้นะครับเป็น Cybex Anoris T2 นะครับ มันมี airbag นะครับ ถ้าไม่มี airbag นี่ก็หันไปข้างหน้าได้นะครับ บางคนเขาก็ไม่ทำตาม ที่รัฐบาลแนะนำแล้วเขาก็หันไปข้างหน้ากับเบาะธรรมดานะครับ ตั้งแต่สัก 2-3 ขวบนะครับ เพราะว่า เด็กมันจะเริ่มแบบอึดอัด แต่ว่าอันนี้นี่ เราก็สบายดีเราก็หันไปข้างหน้าแล้วก็รู้ว่าเด็กนี่ safe 100%นะครับ เพราะมี airbag คุณอยากจะซื้อรถที่มันไม่มี airbag ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมสมัยนี้ และคุณอยากจะซื้อ car seat ที่ไม่มี airbag ไหมอ่ะ <laughs> ก็ไม่ใช่อ่ะใช่ไหมแต่ว่าตอนผมลองนะกับ Anoris T1 เวอร์ชันก่อนนี้นะครับ กับ Isabel ตอนอายุสัก 2 ขวบนี่ Isabel ไม่ยอมนั่งไม่ยอมใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเพราะว่าอัน T1 นะครับหมอนเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับเขาทำให้หมอนนี่มันเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นอิซาเบลยังไม่ค่อยโตอ่ะประมาณ 70-75เซนติเมตรตอนนี้อิซาเบล 85-86เซนติเมตรแล้วก็นั่งสบายดีมันก็ไม่อันนี้มันก็ไม่ใหญ่ไปนะครับ ก็ดีผมชอบมากเลยครับอิซาเบลก็ชอบนั่งข้างหน้าหันไปดูวิวข้างหน้านะครับ นั่งกับ daddy แต่ว่าตอนนี้ ผมเห็นนะ มันมี fresh donut โดนัทสด โอ้โห เดี๋ยวไปซื้อนะ อ๋อผมไม่ทันจะเห็น 100 กิโลวัตต์ ตอนนี้เราก็เหลือแล้ว 84 กิโลวัตต์ โอ้โห เนี่ย โดนัทสด โอ้ครับ นุ่มหอม juicy ว้าว อร่อยนะครับเขาทำสดแล้วนะ อุ่นเลยเลยอ่ะ อือหือโอ้ เอ้ย คิดว่าเราพร้อมไหมครับ คราวนี้เราชาร์จ 23 นาทีนะครับ ถึง 67%นะครับ แล้วก็ได้ 71 กิโลวัตต์ คิดว่าถึงเวลาไปนะครับ แล้วก็เหมือนคราวที่แล้วนะครับ แบตเตอรี่มันก็เริ่ม pre-condition ตอนนี้นะ ตอนเราเพิ่งจะเริ่มขับนะ ก็กะว่ามันคงจะ cool down แบตเตอรี่นะ ตอนนี้เรามาถึงทองกันนะครับ เมื่อกี้มี 4%โอ้โห 96 กิโลวัตต์ โอ้เย่ และที่นี่ก็เป็นที่ชาร์จดีมากนะครับ มีที่เยอะแล้วก็มีที่ชาร์จเยอะนะครับ แล้วก็ตอนผมเพิ่งจะ test Ioniq 5นะครับ 1,000 กิโลเมตร แต่ผมก็ไปชาร์จที่โน่นเพราะอันนั้นเป็น 350 กิโลวัตต์ แต่ว่าวันนี้นี่เราไม่ต้องการหรอก เราใช้อันนี้ก็ได้ Alpitronic เขาได้Ionity เขาได้ configure ให้มันเป็น 200 กิโลวัตต์ max นะ เราก็ได้แค่ 100 กิโลวัตต์ แล้วก็เมื่อกี้นี่ตอนผมกำลังจะจอดรถนะผมก็ นึกว่าเอ้ยเราต้องขับไปข้างหน้าหน่อย เลยเส้นไปหน่อย มันจะได้เสียบง่ายดีนะครับ มันไม่เลยเส้นนะครับ <laughs> รถคันนี้มันเล็กนะ <laughs> หรือว่าที่จริง ที่จอดรถมันกว้างดี อันนี้ดีมากนะผมชอบนะครับ ที่มันกว้างอย่างนี้นะ เฮ้76กิโล ฮะเราได้100กิโลวัตต์แค่แป๊บเดียวเนี่ยอาจจะสัก5%นะครับ อันนี้มันแปลกนะ เพราะตอนผม test ชาร์จนะผมก็ได้สัก 10%นะครับ100กิโลวัตต์กว่ามันจะเริ่มลดลงนิดหน่อยฮะแต่ว่าคราวนี้ใน challenge เนี่ยมันไม่ค่อยได้ นานนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ ก็แปลว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่าเดิมนะที่ผมกะนะ นี่เกือบบ่าย 2นะครับ ผมจะต้องไปรับอิซาเบลที่อนุบาลสัก ไม่รู้นะสัก4 โมงหรือว่าบ่าย 3ครึ่งนะครับ ก็ต้องเริ่ม plan ว่าจะขับไปอีกไกลแค่ไหน แล้วก็จะชาร์จอีกอาจจะชาร์จอีกครั้งหนึ่งมั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวหน่อยนะกินสลัดผมได้ซื้อสลัดมานะจาก Oops เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เออใช่โอเคพูดถึง Cybex นะครับ ถ้าคุณเอาเด็กไว้ข้างหน้านี่คุณจะต้องปิด airbag นะครับ แต่ว่าผมก็ได้ปิดแล้วนะเนี่ย passenger airbag ข้างหน้าปิดแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปุ่มอะไรข้างหน้าเนี่ยนะแต่เราต้องกดนะครับ เราต้องเข้าไปในไม่ใช่เข้าไปในเมนูนะครับ แล้วก็ลองหานี่แต่ว่าที่มันง่ายสุดคือเรา search เนี่ย airbag เนี่ย airbag เนี่ย โอเคแต่ตอนนี้มันปิดนะครับ โอเค นี่จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนเรามีเบรกนะตอนกลางวันนี่นะครับ หรือว่าตอนเย็นเบรกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ขับไปทางเหนือนะ แล้วคราวนี้เราไม่ได้ navigate ไปหา Supercharger เราไปหา Plantage เป็นร้านขายต้นไม้นะครับ <laughs> แล้วก็มันก็ไม่ precondition battery โอเค ไม่รู้ตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่มันก็คงจะสูงนะ แต่ว่าก็โอเค ดูก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ขับไปทางเหนือนิดหน่อย แล้วก็กลับรถไปทางใต้ แล้วเราก็คงจะเปลี่ยนเป็น navigate ไปหา Supercharger นะครับ ตอนนี้ตะวันกำลังจะตกนะครับ แล้วก็ <laughs> มันเป็นแค่บ่าย 3นะ หน้าหนาวกำลังจะมาแล้วครับ Brace yourself, winter is coming. <laughs> ตอนนี้เราจะไป Supercharger แล้วก็อ๋ออ๋อเนี่ย battery preconditioning เออโอเค อุ่นแบตเตอรี่ให้มันชาร์จเร็วสุดนะครับ ก็บ่าย 3แล้วก็เริ่มมีรถเยอะนะครับ ก็ถึงเวลาหยุดขับนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องไปรับลูก เออ ผมเคยพูดครั้งหนึ่งนะครับ จะต้องพูดอีกทีหนึ่งครับ คือถนนเส้นทางนี้นะครับ ผมเคยขับขึ้นลงนี่เป็นหลายร้อยครั้งนะครับ แล้วผมก็คิดว่าถนนนี่มันดีแล้วก็ smooth จนถึงวันนี้นะครับ ผมเริ่มขับแล้วก็รู้เลยว่า มันไม่ smooth มันมี bump ตลอดแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามินิเนี่ยเขาก็ทำช่วงล่างให้มันแข็ง ให้มัน ride เหมือน go kart ก็คงจะดีถ้าคุณสนใจมินิคุณก็อยากจะได้รถที่มัน sporty นะคันนี้ sporty แน่นอนนะครับ แต่ว่า เริ่มเมื่อยแล้วอะเจ็บก้น แล้วก็บางทีก็เวียนหัวนิดหน่อยนะ ก็ดีว่าจะได้พักหน่อยนะครับ เรามาถึงกอร์ดมวนซูเปอร์จอนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้นี่ได้ 100 กิโลวัตต์ จาก 9%ถึง 14%แล้วมันก็ตกไปถึง 80 กิโลวัตต์ เฮ้นี่เบ้ย <laughs> โอเค แต่ว่าตอนนี้นะบ่าย 3ครึ่งนะครับ เรามีเวลาชาร์จนี่สัก 25 นาที 20 นาที 25 นาทีดูก่อนนะ แล้วก็เราก็ต้องไปที่ อนุบาลนะครับ ไปรับอิซาเบล แล้วก็ผมก็อยากจะชาร์จให้มันไม่ใช่แบบ ไม่ได้น้อยไปนะ ชาร์จถึงสัก 50-60%เพราะว่าตอนเย็นเราก็จะขับไปสักพักหนึ่งกว่าจะชาร์จอีกทีหนึ่งเราไม่อยากจะขับแป๊บเดียวแล้วก็ชาร์จนะครับแบตเตอรี่มันอาจจะเย็นนิดหน่อยนะครับ ก็ต้อง ชาร์จอีกแต่ว่า100กิโลวัตต์นี่ ไม่ได้นะครับแล้วได้แป๊บเดียวนะครับ เฮ้68กิโลวัตต์ 48% รถจีนนี่มันชาร์จเร็วกว่าใช่ไหม ใช่มันมีอลอยมันใกล้ๆเนี่ยมีคนเขาล็อกรถแล้วก็มีคนอยู่นั่นแต่ว่า เออ ใช่ ออโต้3อาจจะชาร์จเร็วกว่านี้นะมั้ง <laughs> โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะไปแล้วมั้งเดี๋ยวจะเปิดเครื่องอุ่นหน่อยโอเคผมไม่รู้ว่าถ้าเราใช้เครื่องอุ่นมันจะทำให้ heat แบบแบตเตอรี่ overheat ไหมเพราะว่า มันคงจะมีหนึ่ง heat pump เหมือนทุกคันนะมันจะมี heat pump อันเดียวแล้วมันก็อาจจะใช้ heat pump นี้ อุ่นรถแทนที่จะ cool แบตเตอรี่นะแต่ผมไม่แน่ใจนะ แต่เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามไม่เปิดเครื่องอุ่นตอนเราชาร์จ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้จะจบแล้วเรา กำลังจะไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เกือบ4โมงแล้ว ชาร์จอีกนิดหน่อยมั้งแล้วก็ค่อยไป โอเค ตอนนี้เรามาถึง point ที่เราจะหยุดนะครับ checkpoint นะครับ แล้วก็มันเป็น4โมงเป๊ะแล้วนะครับ แล้วก็ เราวิ่งไปได้ 614 กิโลเมตร แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 73%นะครับ Alright, Isabel is here. Yeah! Isabel, you want mer fart?
Yeah.
Mer fart?
Yeah.
Isabel, do you like this? Do you like this seat? Do you like Cybex?
Yeah.
Yeah. You like sitting in the front, right? Huh? Or you like it in the back? Front or back? I think she doesn't understand that yet. Isabel ชอบนั่งข้างหลังหรือว่าชอบนั่งข้างหน้า ข้างหลังหรือข้างหน้า โอเค
ข้างหลัง
ข้างหลัง Listen. Okay, Isabel.
<laughs> Do you like it?
Yeah.
Yeah. Oh, yeah, this car is crazy. <laughs> Okay, let's go.
Daddy.
Okay, เอาอีกเอาอีก Supercharger เสร็จแล้วครับ อันนี้อยู่แค่ 1.5 กิโลเมตรจากบ้านนะครับ <laughs> เป็น VC 20 อันนะครับ เนี่ยมีอีกที่โน่นนะครับ Trailer Friendly Stalls แต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะมีใคร block charger ไหมเพราะว่ามันอยู่ใกล้เรมาเรมานี่เป็นร้านขายของอาหารแล้วนะครับใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เขาต้องมีป้ายหรือว่ายังไงทำยังไงไม่ให้คนมาบล็อกนี่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ออนไลน์นะ แต่ว่า อีกไม่นานนะก็จะออนไลน์นะครับ ก็ดีเพราะว่ามันก็แปลว่าผมมี Supercharger ใกล้ๆบ้านนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านนะครับ ผมจะเติม น้ำปัดฝนแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็น pit stop นะครับ เป็น pit stop ยาวมากนะครับ <laughs> เราก็มีเวลา chill หน่อย แล้วก็ ใช่น้ำปัดฝนนี่ช่วงนี้นี่ ใช้เยอะมากแล้วนะ เพราะว่าถนนมันใช่มันเป็นน้ำแบบเขาเอาเกลือโรยถนนแล้วมันก็จะเปื้อนขนาดเลยนะ โอ้ใกล้จะหมดเลยเนี่ยปัดโต้ ดีนะว่าผมเติมตอนนี้ เพราะ เติมที่บ้านนี่มันถูกกว่าเราซื้อ ถังใหญ่แล้วก็ผสมเอง มันเป็น concentrate ถ้าซื้อนอกบ้านนี่แพงขนาดเลย โอเค alles gut. โอ้เย่มีของมาจาก Jolly Room Jolly Room มันจะเป็นร้านขาย baby stuff นะครับ แล้วก็มีของเด็กนะ อันนี้เป็นรองเท้าของเด็กนะ ของอิซาเบล รองเท้าหน้าหนาวนะครับ อ่ะอิซาเบลลองไหมเองเอง มันดูใหญ่อะฮะ มันสูงอะฮะจะใช้สบายกว่าเนี่ย นั่นแล้วมันสูงไปก่อนอิซาเบลลองไหมลองใส่นะ โอเค แล้วก็มีของเด็กอะไรอย่างอื่นนั่นนี่นะครับ แต่ว่าอันนี้ ของ Daddy มาแล้ว <laughs> มันเป็นเขียงนะครับของ Larkwood มาจากแคนาดา แล้วตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจเขียงนะ แต่ว่าพอนี้ว่าเขียงของเรามันไม่ค่อยดีนะ ของอีเคียมันเป็นราขึ้นนะ แล้วผมก็ดูวิดีโอแล้วก็เจอนี้ แล้วก็ซื้อมานะ โอ้โหตื่นเต้นนะครับอันนี้นะครับอะไรอิซาเบลอันนี้โอเค นี่อ่ะ จงไปนู่น อิซาเบลเดี๋ยว Daddy เปิดให้ แล้วก็เรื่องมันเริ่มว่า เรามีเขียงอย่างนี้นะของอีเคียนะ แล้วมันมีราขึ้นนะเรามีเหมือนกันเปียบอันหนึ่งแล้วผมก็เอาไปขว้างแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น backup นะ มันก็เป็นแบบธรรมดาของอีเคียอาจจะราคาสัก 200-500 บาทนะครับ ก็เป็นไม้ ผมก็ไม่ได้สนใจเขียงนะครับ แต่มันก็เริ่มมี ad ขึ้นมาใน feed นะว่าซื้อแบบ ไทเทเนียมเขียงไทเทเนียมว่าฮะ มันจะดีนะ ไทเทเนียมแล้วก็ผมก็เริ่มอ่านรีวิวแล้วเราดูรีวิวนะมีคน test ไทเทเนียม อย่าซื้อเลยมันจะทำให้มีดมันเสื่อมนะครับก็แล้วก็ผมก็ดูวิดีโอยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ test เขียงนะครับเขาก็แนะนำมันนี่นะ Larkwood จากแคนาดาที่มันดีนะครับคือ มันไม่ทำให้มีดเสื่อมแล้วมันก็มีแบบ antibacterial ในนี้นะธรรมชาตินะครับแล้วก็ เขาก็ได้ดูโชว์ด้วยนะว่า อย่าซื้อ bamboo นะ bamboo มันแข็งมากมันจะทำให้มีดเสื่อมแล้วก็เหมือนกันถ้าเป็น แก้วใครจะใช้แก้ว cutting board เป็นแก้วนะครับหรือเขียงนะครับแล้วก็ อันนี้นะ ไฟเบอร์มันไปทางนี้นะครับก็แปลว่าตอนเราปาดอะไรมันก็จะชบชบชบอันนี้มันจะรู้สึกแข็งน้อยนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเขาจะเอา end grain ให้มันหันไปอย่างนี้นะครับมันจะดีกว่ามันมีข้อดีตั้งหลายอย่างนะครับถ้าคุณสนใจคุณก็ต้องหาวิดีโอนี่มัน Larkwood แต่ว่าผมก็ชอบนะ ที่จริงมันมีอันใหญ่กว่านี้แต่มันก็ว่าอันนี้ก็พอดีแล้วนะราคาตั้ง หลายพันบาทนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเรา test ดูนะเสียงนะครับถ้าเราปาดอันนี้นะ อันนี้ที่จริงไม่ค่อยดีนะ แข็งอันนี้ โอ้โห เดี๋ยววันหนึ่งถ้าผมเริ่มดูวิดีโอเกี่ยวกับมีดนี่ก็คงจะ ซื้อมีดราคาหลายพันหลายหมื่นนะมั้งแล้วก็ผมก็ได้ซื้ออันนี้เป็น conditioner นะเราจะต้องมาใส่เขียงนะครับเดือนละครั้งมันจะทำให้มันนุ่มดีแล้วก็ไม่แห้งไม่แตกนะครับก็ต้อง take care เขียงนะครับผมไม่คิดว่าผมจะบ้าเขียงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นอย่างนี้แล้วครับ <laughs> ตอนนี้หลังจากเที่ยงคืนนะครับผมใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าเราก็จะหักเวลาไป6ชั่วโมงกับ40นาทีนะครับแล้วก็เราก็ได้ขับเพิ่มอีก16กิโลเมตรเราก็จะหักอันนั้นไปนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นี่ก็เหลือ77มากกว่า <laughs> นิดหน่อยแต่ว่าช่างมันแบตเตอรี่มันเล็กอยู่แล้วแล้วคราวนี้นะครับเราจะขับไปทางใต้นี่นะ ผ่านออสโลไปทางนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมแล้วก็มันก็จะครบ 1,000 กิโลเมตรนะครับ โอเค let's go แต่ว่าถนนคืนนี้ก็โล่งดีนะครับ ก็อากาศ โอเคนะ <laughs> ไม่บอกว่าอากาศดีแต่ว่าก็ไม่มีฝนไม่มีหิมะนะครับ0 องศา แล้วก็ โอ้กว่าเราจะเสร็จนี่ก็ ตี 4น้อย ตี 5มั้งไอ้ แล้วพรุ่งนี้ผมมีอีเวนต์นะ จะต้องไป ถ่ายวิดีโอรถเบนซ์ สัก 8:30 9 โมง จะมีเวลาหลับไหมเนี่ย ผมคิดว่าจะไม่ได้เจอถนนปิดหรือว่า ทำงานที่ถนน แต่ว่าก็มีนิดหน่อยนะก็ อาจจะต้องหักเวลาไปนิดหน่อย เฮ้มีอีก โอเค แล้วผมพยายามจะขับตอนเสาร์อาทิตย์นะครับ มันจะไม่มี ใครทำงานที่ถนนนะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดากลางวันนี่เขาก็ไม่ค่อยทำงานนะ แต่ว่ากลางคืนนี่แหละตอนรถน้อยเขาก็จะปิดถนนหรือว่าอย่างเงี้ย ตอนนี้เรามาถึง Ionity Ringdalskogen นะครับ โอ้ผมไม่ได้มานี่ตั้งนานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Ionity ตั้งหลาย เครื่องนะครับ เอ้ย อันนี้ลุ อันนั้นก็ลุ โอเค แล้วก็ฝั่งโน้นนี่มี Supercharger แต่ว่าผมจะเลือก Ionity เพราะมันถูกกว่า Supercharger นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี Circle K Charger ที่นี่นะแต่ว่าเดี๋ยวเช็คดูนะ รถมันก็ได้จอดในโรงรถตั้งนานแล้ว แล้วก็เราก็ขับ ไกลกว่าจะมาถึงที่นี่นี่นี่อู้100กิโลวัตต์โอ้โห แปลว่าแบตเตอรี่มันอุ่นดีนะครับ แล้ว100กิโลวัตต์เนี่ยจะได้แป๊บเดียว โอเค ตอนนี้เรามาถึงทางใต้สุดนะครับนี่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์มันหยุดที่นี่นะ เราก็ต้องกลับไปทางเหนือนะ เมื่อก่อนตอนมีโควิด ผมก็ขับทางนี้แหละ ตอนเขา ไม่ให้ออกจากประเทศนะครับ โอเคแล้วว่า ตอนเรากลับไปทางเหนือนะครับ มันจะมีหลายที่นะที่ถนนปิด <laughs> โอเคตอนนี้นะครับ ถนนปิด ผมก็จะนับว่าระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็คำนวณได้ว่ามัน late ไปกี่นาทีนะครับ ปกติผมก็ทำอย่างนี้ตอนเราขับไปทางสวีเดนนะครับ ถนนเงียบเลยนะครับ วันนี้นี่ไม่ค่อยมีรถนะก็ดี เพราะว่า หลายครั้งนะตอนเราต้องขับอ้อมไปที่ไหนนะ ตอนถนน main road ปิดนะ มันมีคนขับช้ามากเลย แต่วันนี้นี่ก็ขับเร็วได้เลย Welcome to Oslo ที่นี่มีหมอกแล้วก็หนาวนะครับ ผมจะต้องชาร์จอีกทีหนึ่ง แต่ว่าแป๊บเดียวนะครับ ที่สกอยน โอเคอันนี้ก็เป็น Ionity อีกที่หนึ่งครับ ในเมืองเลยนะครับ มี Alpitronic 3 อัน แล้วตรงนี้ก็มีแท็กซี่ชาร์จที่ 2 อันนี้แล้วผมก็ใช้อันสุดท้ายนะครับ แล้วที่นี่ก็มี ที่นอร์เวย์นี่มีที่ชาร์จเยอะมากเลยนะ อันนี้ อ๋อเมื่อก่อนมันมี 50 กิโลวัตต์เขาเอาออกไปแล้ว แต่ว่าเขาเขียนป้ายว่าเดี๋ยวมันจะมีที่ชาร์จใหม่มา Smart Rask เร็วขึ้น โอเค แล้วก็ ที่โน่นนะครับไม่ค่อยเห็นมั้ง ไปอีกนิดหน่อยนะครับมันจะมี Kempower อันนั้นเป็น Taxi Own เลยนะครับ สำหรับแท็กซี่มันเป็นที่จอดรถแท็กซี่ แล้วก็มีที่ชาร์จของแท็กซี่ แล้วที่นี่ก็เป็นออสโลเวสต์นะ เงียบเลย สักตี 4แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเข้าไปเช็คตัวนั้นว่าเราต้องการชาร์จเท่าไหร่มันไม่นานนะครับก็จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราวิ่งไปได้ 956 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รถคันนี้มันนับเยอะไป 0.6%แปลว่าปกติเราจะต้องนับถึง 1,000 กับ 6 กิโลเมตร แต่ว่าเราได้ขับอีกพิเศษอีก 16 กิโลเมตร ก็กลายเป็น 1,000 กับ 22 กิโลเมตร มันจะเป็น 1,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขับไปทางเหนือ อีกนิดหน่อย เลยบ้านไปนิดหน่อยแล้วก็จะยูเทิร์นแล้วก็จะ นับ 1,000 กิโลเมตรก่อนเราไปถึงบ้านนะครับ แล้วก็ เรานับเวลายังไงอ่ะ ถ้าเราเอาเวลาตอนนี้นะตี 4นะครับ แล้วก็บวก 6 ชั่วโมงกับ 9 นาที มันจะเป็น 1,000 กิโลเมตร time ก็แปลว่าตอนนี้เราใช้เวลาเกิน 10 ชั่วโมงแล้วนะ 10 ชั่วโมงกับ 25 นาที อู้แล้วมันยังไม่จบ <laughs> มันจะเป็น 11 ชั่วโมงกับ 10 นาทีเหมือนผมคำนวณไหมอ่ะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วมีนี้นี่ก็ขับเหมือนโกคาร์นะครับ มันเบาดีนะ แล้วก็เล็ก แล้วก็ เกือบจะไม่โยกไม่มี body roll นะครับ ขับม่วนดี <laughs> อันนี้ก็ถนนปิดก็ต้องหักเวลาไปอีกนิดหน่อยนะขากลับเนี่ย Alright, let's do the countdown. 9991 9992 9993 9994 9995 9996 9997 9998 9999 1000 and then time 5. Okay, we have to take 6 hours plus 7 minutes, so it's 11 hours and 10 minutes. <laughs> Whoa! Wow, awesome. The slow clap for the Mini. ก็นี่เรามาถึงบ้านนะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะ แล้วก็ผมก็มีอิซาเบลอยู่ในรถนะ <laughs> โอเค แต่ว่า11 ชั่วโมงกับ 10 นาทีมันช้าแค่ไหน ถ้าเราเทียบกับรถรุ่นเก่าที่มันเป็นมาจากสัก 2019 ใน EQC โอเค EQC แพงแต่ว่ารถที่มันแบบ 3 4 5 ปีนี่มันก็เร็วพอๆกันนะครับ ก็มันไม่ได้จะเร็วมากนะ 11 ชั่วโมงกับ 10 นาทีอ่ะ แล้วถ้าเราเทียบกับคันอื่นนะ เช่น Tesla Model 3 Highland นะครับ Rear Wheel Drive อยู่นี่ 9 ชั่วโมงครึ่ง โอเค มันอุ่นกว่านั้น ถ้ามันหนาวกว่านั้นนี่มันก็อาจจะใช้เวลาเกือบ 10 ชั่วโมง แต่ว่ามันก็เร็วกว่ามินิตั้ง 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าไม่รู้นะที่เมืองไทยเนี่ยนะที่เมืองไทยมันเป็นคนละเรื่อง เพราะว่าคุณขับเร็วไม่ได้ มันก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันเยอะนะ แต่ว่าปัญหานี่คือช่วงล่างของคันนี้มันแข็งอิซาเบลจะไปไหนฮะ ไปข้างหลังอะ ไปข้างหลัง โอเคอ่ะโอเคเอ้ยเอ้ยขอโทษนะครับอ่ะอ่ะ นั่งหลังโอเคนั่งหลังเลยเอ้นั่งเลย
จะนั่งอันนี้
ชอบข้างหลังอ่ะ <laughs> ก็ นี่ลืมแล้วจะพูดอะไรก็คือโอเคช่วงล่างใช่ ปัญหาคือมันแข็งแล้วก็อันนี้ขนาดผมใช้ล้อ16นิ้วนะครับถ้าคุณใช้17 18นิ้วนะมันจะยิ่งแข็งกว่านี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นข้อเสียของรถคันนี้แล้วก็มันก็ใช่มันวิ่งไม่ค่อยไกลแต่ว่าถ้าคุณแค่อยากจะขับแถวเมืองอะไรขับไม่ไกลขับไปทำงานอะไรนี่ก็คงจะใช้ได้นะครับ แล้วมันก็ผมก็อยากจะโชว์ดูว่า รถคันนี้มันอาจจะไม่เหมาะมันอาจจะไม่ได้ดีไซน์สำหรับขับไกลแต่ว่ามันก็ยังขับ 1,000 กิโลเมตรได้นะถ้าคุณจะขับที่เมืองไทยมันก็คงจะเป็นไกลสุดอาจจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่700 กิโลเมตรก็ต้องใช้เวลานานอยู่แล้วนะครับ โอเค นะอิซาเบลแม่นเหรอ ใช่ไหม Yeah <laughs> โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ไปกันใหม่สวัสดีครับ